วันนี้ส่างไข้นิดหน่อยนะคะ วันนี้อัดยา คือ <laughs> อัดยาจนลิ้นชาเลยค่ะทุกคน ยาแก้อักเสบนะคะ คือมันจะบอกว่ากินแบบงี่เง่าก็ว่าได้นะ โมโหค่ะทุกคนเมื่อไหร่มันจะหายแล้วหงุดหงิดนะดิฉันก็อัดไปทีเดียวสองเม็ด ผลปรากฏว่าปวดแสบปวดร้อนท้อง <laughs> กินยาวันนี้ทันเวลานะคะ ยาแก้ไข้นะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้กินไม่ทันเวลานะคะ รอจนไข้ขึ้นก่อนแล้วก็มากินเนี่ยมันมันไม่ work กับดิฉันนะคะ ตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ในรถบ้านตัวเองแล้วค่ะ รถบ้านลุงชอนก็ ตอนนี้ก็ทยอยเก็บของมาแทบจะเรียกว่าหมดแล้วล่ะค่ะ หมดแล้ว เหลือแค่โทรศัพท์ลุงกับอะไรนิดหน่อยอยู่ตรงนู้น แล้วก็ คืนนี้เราจะนอนที่รถบ้านตัวเองกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลายนะคะ เห็นวิว <laughs> เห็นวิวแต่ว่าคนอื่นเขาก็จะมองดูเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่ามันจะยกขึ้นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นหน้ารถนะคะ หน้ารถก็จะมีม่านสำหรับกั้นไว้อีก ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีบ้านคนก็เปิดได้ค่ะ ที่เห็นสว่างๆเพราะว่าเพดาน ยังได้ยินเสียงนกเสียงอะไรอยู่เลยดิฉันก็ชอบนะคะ บางทีใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษเมื่อก่อนนี้ เวลาที่มีปัญหาเวลาที่เครียดอะไรก็จะไปเข้าสวนหมายถึงถ้าอากาศดีนะคะ ก็จะไปนั่งเข้าสวนแล้วก็ถ้าไม่ทำสวนก็จะนั่งเงียบๆอยู่เงียบๆแล้วก็อยู่กับดอกไม้ที่ตัวเองปลูก ทุกคนตอนนี้ดิฉันโหยหาดอกไม้มาก <laughs> คิดถึงดอกไม้ในสวนของตัวเอง บางทีนั่งร้องไห้เนาะพูดไปคนได้ยินเขาก็จะขำอะคนที่เขาไม่ชอบดอกไม้อะแต่สำหรับเราชอบดอกไม้ คือเป็นคนที่ชอบดอกลิลลี่มากๆนะคะทุกคน ชอบทุกดอกด้วยแหละเพียงแต่ว่าโปรดปรานดอกลิลลี่มากๆ แล้วก็เดเลียอะไรพวกนี้ แล้วก็ไฮเดรนเจียก็ชอบมากๆ ปลูกเยอะนะคะสวนเล็กๆแต่ว่าปลูกอัดแน่นไปหมดเลย <laughs> พูดแล้วก็คิดถึงนะทุกคน มาก็อยากจะดูดอกไม้ก็ไม่ทันได้ดู แต่ก็ดูดอกไม้หน้าร้อนนะคะ ดอกไม้สปริงคงไม่ทันแล้ว คงจะทันพวกโรโดเดนดรอนอาเซเลียอะไรพวกนี้ไม่ทันนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของทาง ยู เค เขาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังจะไม่ย้ายนะคะ เพราะว่าที่ที่อังกฤษเนี่ย ถึงแม้ว่าหยุดนักขัตฤกษ์วันเดียวเนี่ย คนเขาก็จะออกถ้ามันอากาศดีนะคะ เขาก็จะเอาคาราวานของเขาออก แล้วก็ใช้ชีวิตหนึ่งวัน แล้วก็กลับบ้าน พาลูกเต้าไปโรงเรียนเปิดเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาใช้เขาใช้ชีวิตคุ้มอะนะคะ เมื่อกี้ลุงเอาอาหารมาให้นะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้ทำอาหาร เมื่อวานก็ไม่ได้ทำค่ะ เมื่อวานนี้น่วมนะคะ เป็นไข้น่วมเลย ไข้ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วค่ะเมื่อวาน วันนี้ก็เป็นไข้ช่วงเช้า นอนซมน้ำมูกไหลแล้วก็พยายามที่จะอยู่ห่างๆเอ่อป้าเวกับลุงชอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้าเวติดเชื้อเจ็บคอแล้วเรียบร้อยนะคะโดนเรียบร้อยแล้ว โอ้สงสารขอโทษขอโพยป้าเวเป็นการใหญ่นะคะ เราสองคน คือลุงชอนเนี่ยมีปัญหากับปอดอยู่แล้วนะคะ แกก็จะมีเมื่อสักครู่เข้าไปโอ้เกรงใจมากเลยเพราะว่าลุงชอนกำลังเอาออกซิเจนเข้าไปช่วยในปอดพอดีเลย ก็จะมีถังออกซิเจนเล็กๆนะคะ ใส่สายยางเข้าไปแล้วก็นั่งกดเครื่องหายใจ ทุกวันนี้ฉันอยากออกไปจากบ้านป้าเวลุงชอนเกรงใจเนี่ยค่ะมาอยู่กับเขา แต่ว่าดิฉันไม่ค่อยได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับเขานะคะเพียงแค่จะมีช่วงแค่ที่ดิฉันไปเอาน้ำร้อน เอ่อที่ไปเอาเพราะว่าตอนนั้นลุงยังไม่ได้ต่อไฟจุ๊บไฟมาที่นี่นะคะแล้วก็ยังไม่ได้จุ๊บน้ำมา ก็เลยต้องไปต้มน้ำไปใช้ไฟใช้เตาในครัว อันนี้ไฟเพิ่งจะได้มาเมื่อบ่ายนี้นะคะเมื่อเช้านี้ แล้วก็เข้าไปอาบน้ำแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับร่วมกับ ป้าเวลุงชอนแล้วเพราะว่า กลัวกลัวว่าทั้งสองท่านจะติดป้าเวก็ติดไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วตอนนี้ ไม่อยากให้ลุงชอนติดเลยเพราะว่าจะเป็นปัญหามาก แค่ทุกวันนี้แกก็ต้อง ฉีด อินซูลินเข้าข้างสะดือตัวเองนี่ก็คือบางวันเนี่ยวันละสามเข็มนะคะทุกคน บางวันก็สามครั้งแล้วแต่อาการแก วันไหนที่เราทำอาหารไทยถ้าใช้กะทิ แกก็จะถามว่าเราใช้กะทิใช่ไหมแกก็จะได้ใช้ปริมาณอินซูลินถูกถ้าเรามีส่วนผสมของนมข้นจืดแกก็จะได้ใช้ปริมาณอินซูลินถูกนะคะ แล้วก็ เกรงใจค่ะแล้วก็แกต้องใช้เครื่อง ในการ ฟอกปอดแกทุกคนเกรงใจ เกรงใจอ่ะดิฉัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะป้าเวก็แบบเนี่ยฉันติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยป้าเวคนตรงด้วยนะคะทุกคน ป้าเวติดแล้วฉันติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันเจ็บคอแล้วก็เลยบอกว่าลุง ลุงเอายาแก้อักเสบไปให้ป้าเวกินด้วยนะ เพราะว่าป้าเวนอนด้วยกันกับลุงชอนแบบไม่อยากจะให้ เชื้อโรคไปโดนลุงชอนจริงๆทุกคน เราก็เลยคิดว่า เราน่าจะ พร้อม น่าจะวันอังคารวันพุธไปนู่นแหละค่ะ พรุ่งนี้ไม่ไม่มีแคมป์ว่างค่ะคือลองโทรไปแล้วแคมป์ที่เราอยากจะไปอ่ะมันไม่ว่าง แต่ว่ามันก็ยังมีเอกสารที่จะต้องทำแล้วก็มีงานบางอย่างที่ลุงจะต้องช่วยลุงชอนทำตรงนี้นะคะเพราะว่าลุงชอนทำเองไม่ได้ กว่าเราจะได้ไปท่องเที่ยวโอ้ยก็คงปาเข้าไปครึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้กินอาหารฝรั่ง เนื้อไก่อบ กับนี่ค่ะ ฝรั่งฝรั่ง ผักต้ม มันฝรั่งอบ ไก่อบแครอทอะไรพวกนี้นะคะกินแบบฝรั่ง ทุกคน มะละกอดิฉันยังอยู่ ซื้อมาสองลูกอะแต่ว่า ตอนนี้ หลังจากที่ กินยา แก้อักเสบสองเม็ดเช้านี้นะคะ คอ คือจากที่แบบเจ็บๆเมื่อเช้าคือแบบดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะคะ ดิฉันเนี่ย ถ้าจะเป็นหวัดเป็นอะไรคือจะเจ็บคอเลยดิฉันเป็นเป็นมนุษย์ที่เจ็บคอแล้วเจ็บมากอะค่ะทุกคน เป็นอะไรขนาดนี้ เจ็บคอคือเจ็บมาก จะมีน้ำมูกมีอะไรดิฉันก็ยังพอจะทนไหวแต่ถ้าเจ็บคอแล้วคือ ไม่ค่อยสู้ค่ะทุกคน ไปค่ะ ดอกกระหล่ำ <laughs> ดอกกระหล่ำ ป้าเวนะคะทำอาหารให้กินวันนี้ ทุกคน ลิ้นดิฉัน กินอะไรเข้าไปขมทุกอย่างตอนนี้ น้ำจิ้มไก่ค่ะ ที่ดิฉันหัวเราะเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ดูถูกดูแคลนอาหารป้าเวนะคะ หัวเราะให้ตัวเอง <laughs> หัวเราะให้ตัวเองที่ว่า ชีวิตมันขาดพริกไม่ได้ค่ะทุกคน ทุกอย่างที่เคี้ยวเข้าไปอยู่ในปากเนี่ยขมหมด <laughs> แต่ก็กินค่ะ กินมันเข้าไปมันจะได้มีแรง มันจะได้หาย เรามาเพื่อมาเที่ยว เราต้องได้เที่ยวให้สมใจ เราค่อยกลับไปร้อนต่อที่บ้าน <laughs> ฉันมีปลาร้าบองนะคะ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเอาไว้ เราย้ายออกจากที่นี่ก่อนค่ะ จะกินส้มตำ จะทำขนมจีน น้ำยาขนมจีน จะทำก๋วยเตี๋ยวตุ๋น <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากค่ะทุกคน แต่ว่าก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลอรสมาไว้แล้วล่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มานั่งคุยกันเฉยๆ พาทุกคนดูบรรยากาศว่าดิฉันนั่งกิน <laughs> อยู่ในรถบ้าน อากาศข้างนอกตอนนี้ น่าจะลดลงมาอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาแล้วค่ะ วันวันนี้ขึ้นถึง สิบเก้า นะคะ น่าจะอยู่ที่ถ้าไม่ สิบเจ็ด ก็ สิบหก องศาแล้วค่ะตอนนี้ อันเนี้ยถือว่าอากาศดีนะคะ ถ้ามีแดดแบบเนี้ย แล้วอากาศ สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเงี้ย โอ้ยดี ดีมากค่ะ ผู้คนนี่ก็จะออกเดินออกกำลังกายกันค่ะ วิถีของชีวิตฝรั่งเขา เดี๋ยวให้เราหายก่อน จะพาทุกคนไปเดินเลาะ ป่าเขาลำเนาไพร <laughs> ชอบอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะ ไปด้วยกันนะคะ ไปดูสถานที่เก่าแก่ ไปดูปราสาทเก่าๆ ไปดู ธรรมชาติ ไปดูวิถีชีวิตของคนบ้านเขาว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคน เดี๋ยวขอกินอันนี้ให้เสร็จกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ